เครื่องรางของขลังในไทยเราหลายๆอย่าง มักเอามาจากคติทางพระพุทธศาสนา บางอย่างนั้นเป็นรูปคน บางอย่างเป็นรูปสัตว์ ที่แตกต่างกันนั้นก็เนื่องจากว่าเอามาจากพระชาดกทศชาติเรื่องไหนเท่านั้นเอง เครื่องรางอย่างหนึ่งที่คนไทยเราคุ้นตากันเป็นอย่างดี และนำมาจากเรื่องราวตำนานพระเจ้า500ชาติ ก็คือพญาเต่าเรือน เครื่องรางที่เรียกว่าพญาเต่าเรือนนี้ นับเป็นเครื่องรางที่เก่าแก่และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะจากการศึกษานั้นพบว่าเครื่องรางประเภทพญาเต่าเรือนนั้นมีทั้งยันต์ มีทั้งการหาซากเต่าที่แห้งตาย รวมไปถึงการสร้างพญาเต่าเรือนจากวัสดุต่างๆ ลงอาคมจนมีความขลังศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้น บางคณาจารย์มีการปลุกเสกจนกระทั่งหุ่นพญาเต่าเรือนสามารถเดินคืบคลานได้อย่างน่าอัศจรรย์ ก่อนบูชาสิ่งใดนั้นเราควรทราบที่มาก่อน เพื่อที่จะได้ระลึกถึงบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา วันนี้ช่อง Normoyanawet ขอเสนอตำนานที่มาของพญาเต่าเรือนกันค่ะ จากตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าทรงเสวยชาติเป็นพญาเต่า มีร่างกายใหญ่โตมาก ใหญ่เท่าบ้านเรือนผู้คน ท่านจำศีลอยู่ในเกาะแห่งหนึ่ง มีอายุยืนนานมานับร้อยร้อยปี จนมากระทั่งวันหนึ่ง มีผู้คนเดินเรือสำเภาเพื่อไปทำการค้าขาย เกิดพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก ทำให้เรือแตกเสียหาย ผู้คนเหล่านั้นติดอยู่บนเกาะแห่งนี้เป็นเวลานาน จนกระทั่งอาหารบนเกาะมีน้อยลง ต่อมาด้วยความอดอยากทำให้ผู้คนบนเกาะหันมาฆ่ากันเพื่อเอาเนื้อหนังของอีกฝ่ายมาประทังชีวิต พญาเต่าเรือนโพธิสัตว์ได้เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอด เกิดความสลดสังเวชใจ และจิตก็ปรารถนาจะช่วยเหลือเพื่อสืบสานบารมีแห่งพระโพธิญาณ พญาเต่าเรือนจึงกล่าวแก่คนทั้งหลายว่า อย่าทำบาปแก่กันและกันเลย ตนจะขอสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อเป็นอาหารแก่ท่านทั้งหลาย เมื่อกล่าวดังนั้นแล้ว พญาเต่าเรือนจึงไต่ขึ้นไปบนยอดเขา จากนั้นทำการกลิ้งตัวเองลงมาทำให้กระดองที่หุ้มตัวแตกออก เนื้อหนังฉีกเป็นชิ้นๆ และสิ้นใจลง และชาวบ้านยังได้นำเอากระดองของพญาเต่าเรือนที่มีขนาดใหญ่มาก มาทำเป็นเรือเดินทางข้ามทะเลจนกลับถึงบ้านได้ ชาวเรือเหล่านั้นได้ระลึกถึงพระคุณของพญาเต่าเรือน จึงได้วาดภาพแล้วสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล เป็นวัตถุมงคล รูปเต่า มีการลงอักขระเลขยันต์ปลุกเสกไว้ บูชาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันด้วยอานุภาพแห่งมหาทานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนั้น ดังนั้นครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณจึงได้สร้างวัตถุมงคลเป็นรูปพญาเต่าเรือน ด้วยเชื่อว่าจะทำให้ทำมาค้าขายดี เพราะว่าถือว่าพญาเต่าเรือนอยู่ในชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า เกจิอาจารย์ในอดีตมีการสักยันต์ตามตัว และทำเครื่องรางเพื่อไว้ใช้ และใช้ได้สารพัดตามอธิษฐาน เช่น ทำให้มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ค้าขายเจริญก้าวหน้า และเป็นมงคลแก่ผู้บูชายิ่งนัก การทำเครื่องรางพญาเต่าเรือนในสมัยโบราณนั้น มักนิยมใช้กระดองเต่าตายซาก หรือตายเอง ซึ่งถือเป็นหลัก โดยห้ามฆ่า จากนั้นก็จะนำกระดองเต่ามาลงอักขระหัวใจพญาเต่าเรือน นาสังสิโม และอักขระพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ จากนั้นจึงนำไปปลุกเสก ซึ่งถือว่าเป็นของดีที่หายากมาก และหากมีประจำบ้านเรือนเอาไว้ จะป้องกันภัยพิบัติอันตรายต่างๆทุกประการ เรียกว่าหากใครมีบูชาไว้ถือว่าเป็นแก้วสารพัดนึกเลยก็ว่าได้ แต่ปัจจุบันกระดองเต่าที่ตายซากหรือตายเองนั้นหาได้ยาก เกจิอาจารย์ท่านจึงใช้วิธีเขียนอักขระบนแผ่นโลหะ หรือผ้ายันเป็นรูปพญาเต่าเรือน แล้วจึงนำมาปลุกเสก เมื่อพูดถึงพญาเต่าเรือนแล้วขาดไม่ได้ที่ต้องพูดถึงเกจิอาจารย์หลวงปู่หลิวแห่งวัดไร่แตงทอง ตำบลลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านเคยบอกไว้ว่าต้องการทำวัตถุมงคลให้แปลกและดี จึงนึกถึงเต่า เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาว เป็นสัตว์ที่มีศีลธรรม นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังเคยเสวยพระชาติเป็นพญาเต่ามาแล้ว หลวงปู่หลิวท่านเล็งเห็นว่าพญาเต่าเรือนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล ท่านจึงได้นำมาเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในปัจจุบัน พญาเต่าเรือนใช้บูชากันได้108 ทั้งด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี แม้แต่สู้คดีความ ช่วยประกอบธุรกิจและกิจการงานอื่นๆอีกมากมาย เมื่อหลวงปู่หลิวมรณภาพไปแล้ว 5 ปี เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันและสานุศิษย์จึงได้ร่วมกันสร้างรูปเหมือนหลวงปู่หลิว นั่งอยู่บนพญาเต่าเรือนโดยมีวิหารครอบไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดีของท่าน วัดนี้จึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้บนบาน และลอดใต้ท้องเต่าด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้อายุยืนยาวและหายจากโรคภัยไข้เจ็บ สำหรับการตั้งบูชาพญาเต่าเรือนนั้น ท่านว่าให้ตั้งไว้สูงกว่าเทพพยดาทั่วๆไป เพราะว่าพญาเต่าเรือนเป็นพระโพธิสัตว์ และเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า แต่ต้องตั้งต่ำกว่าพระพุทธรูป การบูชานั้นหลายๆที่มักจะนำน้ำมาหล่อเอาไว้ พร้อมทั้งมีผักบุ้งลอยเอาไว้ หรือดอกมะลิกลีบกุหลาบลอยไว้ด้วย มันคอยเติมน้ำให้เต็มอยู่เสมอ เพราะเชื่อกันว่าหากน้ำลดจะทำให้โชคลาภเหือดหายตามไปด้วย และต้องทำน้ำให้สะอาดเสมอด้วย จะได้มีความสดใสและชุ่มเย็นในชีวิต ถ้าเป็นพญาเต่าเรือนขนาดเล็กบางคนถือเคล็ดเอาไว้ในที่เก็บเงิน หรือตั้งไว้ที่ตู้เซฟ ส่วนคาถาบูชานั้นท่านว่ามีหลายคาถาด้วยกัน แต่ที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือหัวใจพญาเต่าเรือน โดยให้ท่องว่า นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ เป็นพระคาถาที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก และจากพระคาถานี้ครูบาอาจารย์นำมาเขียนลงในช่องตารางที่มีลักษณะคล้ายกระดองเต่า เติมหัวเติมหางลงไปจนกลายเป็นภาพเต่าขึ้นมา ถือกันว่าเป็นพยัญศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ติดไว้กับบ้านก็จะทำให้ร่มเย็นเป็นสุข ติดไว้กับร้านค้าก็ค้าขายดีมีกำไร หากติดตัวเอาไว้ก็เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม นอกจากนี้ยังมีการทำรูปยันเป็นพญาเต่าเรือนน้อยเต่าเรือนใหญ่ ที่มีอานุภาพในการระงับคดีความ ซึ่งครูบาอาจารย์เล่าว่าหากเกิดคดีความอันเป็นการถูกใส่ร้ายป้ายสี ให้ทำการท่องพระคาถาพญาเต่าเรือน และบูชาพญาเต่าเรือน โทษทัณฑ์ที่มีอยู่คดีความที่กำลังเป็นปัญหาก็จะสูญสิ้น กลับร้ายให้เป็นดี หรือผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกพญาเต่าเรือนอีกในหนึ่งว่าพญาเต่าเรือน ซึ่งหมายถึงการลบเลือนคดีความที่มีอยู่นั่นเอง แอดมินลงเคล็ดวิธีบูชาเกี่ยวกับคดีความเอาไว้ใต้คลิปกดเข้าไปดูได้นะคะ นอกจากนี้ครูบาอาจารย์บางท่านยังมีการใช้วิชาพญาเต่าเรือนอีกรูปแบบหนึ่ง เรียกกันว่าวิชาพญาเต่าคำ และยังมีวิชาเต่าเงินเต่าทอง ซึ่งเป็นสายวิชาทางพญาเต่าเรือนด้วยกันทั้งสิ้น มีอานุภาพสำคัญทางด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม แต่ต้องมีพญาเต่าอยู่คู่กัน ตัวหนึ่งเป็นเต่าเงิน ตัวหนึ่งเป็นเต่าทอง ถือว่าเป็นของขลังประจำบ้านหรือร้านค้าได้เป็นอย่างดีอีกชนิดหนึ่งเช่นกัน การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สัมฤทธิ์ผลนั้น ผู้บูชาควรหมั่นสวดมนต์ เจริญสมาธิจิต และสวดท่องบทคาถาบูชาจนขึ้นใจ ภาวนาคาถาให้เป็นอารมณ์ในใจอยู่เสมอ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชาจะแสดงฤทธิ์อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ